ป้าพร
มีอะไรมะเมียว
มานี่หน่อย
มีอะไรมะเมียว
เอ้า หาที่ขึ้นให้หน่อย หาที่ขึ้นให้มันได้นะ โอ้ยปวดขาป้าพร มาเรียงอันนี้ขึ้นให้หน่อยเนี่ย
ไหนไหนเรียงทิทเมนต์นี่เหรอ
ใช่ เรียงให้มันสวยให้เป็นระเบียบด้วยนะ ไปเข้าห้องน้ำก่อน
มะเหมี่ยว พวกสินค้าตัวทดลองมันเปื้อน ไปเอาผ้าชุบน้ำมาเช็ดออกหน่อยนะ
ค่ะเจ๊ ป้าพร อยู่ไหนละป้าพร
มีอะไรมะเมียว
ไปเอาผ้าชุบน้ำมาเช็ดตัวทดลองหน่อยมันเปื้อน
อย่าแป๊บนึงนะ ถูพื้นให้เสร็จก่อน
ตอนนี้เช็ดให้สะอาดด้วย
มะเหมี่ยว
ค่ะเจ๊
อ๋อ งานที่เจ๊สั่งเรียบร้อยหมดไหม
เสร็จเรียบร้อยหมดทุกอย่างค่ะเจ๊
เยี่ยมมาก งั้นวันนี้อยากกินอะไรสั่งเลยเดี๋ยวเจ๊เลี้ยง
จริงเหรอคะเจ๊เอาเมซอนแก้วหนึ่งนะคะ
ได้ได้สั่งเลยเดี๋ยวเจ๊จ่าย
สวัสดีค่ะ มาสมัครงานค่ะ
มาสมัครตำแหน่งอะไร เคยทำงานอะไรมาบ้าง
มาสมัครแม่บ้านค่ะ
ที่นี่ไม่มีแม่บ้านค่ะ พนักงานเขาทำกันเอง จะจ้างมาทำไมให้มันเปลืองเงิน ตอนนี้ก็ขาดแต่พนักงานแนะนำสินค้า อยากทำไหมล่ะ
อ๋อ อายุเยอะมากแล้วค่ะ กลัวจะทำงานแบบนั้นไม่ไหว แล้วเจ๊ไม่สนใจรับแม่บ้านไว้เหรอคะ
ก็บอกแล้วไงว่าพนักงานมาทำกันเองได้
อ๋อค่ะ
มะเหมี่ยว กวาดพื้นหน้าเคาน์เตอร์หน่อยลูกค้าทำอะไรหกก็ไม่รู้เนี่ย
ค่ะ
มะเหมี่ยวไปแนะนำโฟมล้างหน้าให้ลูกค้าก่อนไปแล้วก็มากวาด
ค่ะ
โอ๊ยตายแล้วมะเหมี่ยว ลูกค้าเหยียบโคลนเข้ามาเปื้อนหมดเลย เอาผ้ามาถูสิเนี่ย
คิดเงินค่ะ
ร้อยยี่สิบเก้าค่ะ
นี่ค่ะ
ค่ะ แถมตัวนี้หนึ่งซองนะคะ
คืออะไรเหรอคะ
อันนั้นเป็นเซรั่มวิตซีค่ะ ช่วยให้ผิวกระจ่างใส
แพ้วิตามินซีค่ะ มีตัวอื่นไหมคะ
อ๋อเหรอคะ เออเดี๋ยวดูให้ค่ะ ก็จะมีตัวนี้ค่ะ อันนี้เป็นมอยเจอไรเซอร์บำรุงผิวหน้าค่ะ
กลัวแพ้ค่ะ ไม่อยากใช้ มีของแถมตัวอื่นไหมคะ
เออไม่มีแล้วค่ะ
ของแถมซองเท่าไหร่คะ
สี่สิบเก้าค่ะ
งั้นพี่เลือกของในร้านแทนได้ไหมคะ ไม่อยากใช้ครีมมั่ว เดี๋ยวหน้าพัง
อ๋อไม่ได้ค่ะ ของแถมมีแค่สองตัวนี้ ถ้าลูกค้าไม่กล้าใช้ก็ไม่ต้องรับของแถมก็ได้นะคะ
เอ้า อย่างนี้พี่ก็เสียสิทธิ์สิ อ่ะ งั้นพี่เอานี้แทนแล้วกัน อันละยี่สิบบาท
ไม่ได้นะคะลูกค้า
ทำไมจะไม่ได้ พี่ขาดทุนตั้งเก้าบาท มามา เอาตังค์ทอนไหมพี่มา
ก็ได้ค่ะ
เฮ้ยที่รัก เราไปดูลิฟต์ก่อนนะ ปากเราซีดน่ะ
เราไปด้วย เราอยากได้แป้ง
โอ้ยเย็นจังเลยอ่ะที่รัก เจ๊ลิฟต์อยู่ตรงไหนหรอ อยู่ได้สีแดงๆแบบแลบๆนิดนึงอ่ะ
อยู่ทางโน้นแหละไปเลือกดู
เค ว้าที่รักสีนี้สีแดงสวยมากๆเราทาให้เธอ ว้าที่รักเกาหลีเวอร์เจ๊ปัดแก้มอยู่ไหนหรอ
อยู่ข้างหลังนั่นไง
อ้าสีแดงมันเลิศ ที่รักที่รัก come on
ไปกันเธอ
ที่รักสีนี้สวยปะสีเลิศปะ
ซีเรียสมากเลยเธอเหมาะกับเธอมากเลยสีนี้
อ้าที่รักที่รักก็ปากหวานอีกแล้วอ้า
โอ๊ยถ้าจะกี้ก็ไปกี้ข้างนอกลูกค้าฉันตกใจหมด
อะไรป้ามีปัญหาเหรออิจฉาฉันเหรอ
ก็ต้องอิสาทีที่รักสวย
ไม่ได้อิจฉาแต่รำคาญ
เอ๊ะเยป้านี่สักทีดีไหมเนี่ย
ไม่ต้องสนใจคนแก่หรอกไปที่รักไปซื้อร้านอื่น
เยสกอย
คิดเงินหน่อยครับแม่ค้าครับ
โอ้โหซื้อของเยอะเลยนะ
ช่วงนี้จีบสาวต้องดูแลตัวเองนิดนึงครับ
หืมมีความรัก
เธอเอาตะกร้าหน่อยสิ
เอ้านี่เหรอแฟนอะ
ใช่ครับเพิ่งแต่งงานเดือนที่แล้วครับ
เอ้าแต่งงานแล้วเหรอดีใจด้วยนะ
ครับ ชมพู่เราเอาโฟมล้างหน้านะ
เดี๋ยวค่อยซื้ออยู่บ้านยังตัดหลอดใช้ได้อยู่
ครับ ชมพู่ซื้อครีมทาหน้าให้หน่อย
ที่บ้านก็ยังเหลืออยู่นี่
มันหมดแล้ว
ก็ไปตัดซองใช้สิ
เราตัดไส้แล้ว
เอาก็เอาเอาแค่ซองเดียวพอนะ
ครับ
คิดตังเลย
เอาพ่อหนุ่มวันนี้ซื้อแค่ครีมซองเดียวเองเหรอ
ครับ
โอ้มีแฟนแล้วประหยัดขนาดนี้ใครได้เป็นแฟนแล้วโชคดีนะ
เท่าไหร่คะ
ทั้งหมดแปดร้อยสี่สิบจ้า
จ่ายสิ
เราให้เงินเธอหมดแล้วนะ
ที่ให้มาน่ะซื้อเสื้อผ้าหมดแล้ว อันนี้เธอจ่ายเลย
ครับครับ โอนนะครับแม่ค้า
แม่ค้าหยิบครีมให้ฉันผิด ฉันจะเอาบูชชี่ไม่ใช่เพียว
อ้าวหยิบครีมผิดแค่นี้ทำไมต้องตะโกนด้วยคะ
ก็เธอเป็นคนหยิบให้ฉันผิด ฉันควรจะโมโหไหมล่ะ
หยิบผิดฉันก็เปลี่ยนให้ใหม่ได้แต่เธอมาตะคอกใส่ฉันแบบนี้ไม่มีมารยาทเลยนะเธอรู้ไหมว่าเธอกำลังตะคอกใส่ใครฉันคือเจ๊คือเจ้าของร้านนี้
ฉันเอาเงินมาซื้อของเธอไม่มีสิทธิ์ตะคอกตรงไหน
แต่ฉันคือเจ๊ฉันมีลูกน้องตั้งหลายคนและลูกน้องฉันก็เคารพฉันหมดเธอเป็นแค่ลูกค้าควรให้เกียรติฉันบ้างนะ
แล้วยังไง เธอไม่ใช่เจ้านายฉันสักหน่อย
ถ้าอยากเปลี่ยนก็ขอโทษฉันก่อนที่บังอาจมาตะคอกใส่ฉันที่เป็นเจ๊
ฉันไม่ขอโทษเธอเป็นเจ๊ใครฉันไม่รู้แต่ไม่ใช่เจ๊ฉัน
ฉันไม่เปลี่ยนให้ออกไปจากร้านฉันร้านฉันไม่ต้อนรับคนไม่มีมารยาท
เจ๊เจ๊ผู้สูงศักดิ์เชิญขายคนมีมารยาทไปเถอะ
เป็นแค่ลูกค้ามาตะโกนใส่เจ๊อย่างฉัน
อย่าไปเขย่าของเขาของเขาเก็บไว้
ก็หนูอยากเขย่าดูว่ามันจะเป็นยังไง
จับดูเฉยๆอย่าไปเขย่า ไปเอาของเขามาหวีทำไม
ก็จะลองหวีดูว่ามันดีหรือเปล่า
โอ๊ยไม่มีมารยาทเลยเอาไปเก็บ ไปเอาของเขามามัดทำไม
ก็มันน่ารักดีหนูก็เลยเอามาลองมาดู
ถ้าอยากได้ก็ซื้อซื้อก่อนค่อยมัด ทำอะไรน่ะ
แกะดูข้างในว่ามันเป็นยังไง
โอ๊ยไอ้ลูกคนนี้เนี่ยถ้าเป็นอย่างนี้ไม่เอาไปไหนด้วยละไปกลับ
Hello.
ฝรั่งเหรอ
Hello. Excuse me. Do you speak English?
เออ พูดภาษาอังกฤษได้นิดหน่อยค่ะ little เออ little little น้องตังน้องตังช่วยแม่ด้วย
หนูก็ฟังไม่ออกเหมือนกัน
เออ ค่ะค่ะ
Great. Um, I'm looking for a good foundations. Could you help me?
Yes เอ่อ yes yes
Is that? Oh, I'm not sure yet. I'll tell you this. How much it is? Thank you so much, lovely. Bye and see you again. <laughs>
ลูกของฉันต้องพูดและเก่งภาษาอังกฤษให้ได้ ต้องไม่เหมือนฉัน ปิดเทอมนี้แม่อยากให้หนูไปเรียนพิเศษภาษาอังกฤษ
ไม่ค่ะ หนูไม่อยากเรียนภาษาอังกฤษ
ดูอย่างมิลินเพื่อนหนูสิ เก่งภาษาอังกฤษมากเลยนะลูก
มันยากแล้วหนูก็ไม่ชอบภาษาอังกฤษด้วย ถ้าแม่จะให้หนูเรียนแม่ต้องให้หนูเรียนในแอปแบบมิลิน
เรียนในแอปเหรอ แอปไหนคะ
ไฟวันทอล์กแอปเรียนภาษาอังกฤษออนไลน์สำหรับเด็กไงแม่ เพื่อนหนูเขาเรียนตัวต่อตัวกับครูชาวต่างชาติ
ได้ปิดเทอมนี้แม่ซื้อคอร์ส Five One Talk ให้ลูกเรียน
แม่พีคสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะแม่พีคแล้ว
สวัสดีค่ะ
โหแม่นิวเมื่อเช้าเจอลูกค้าฝรั่ง แม่หัวใจเกือบจะวายแน่
ถ้าคุณป้าเจอลูกค้าชาวต่างชาติ ป้าลองพูดว่า May I help you ดูสิคะ หนูเรียนมาจากคุณครู Five One Talk คุณครูสอนสนุกมาก Three two one Peter is bigger than Timmy.
Okay, nice one.
Peter
He
he is bigger than me.
Yes, okay, he is bigger than me. Please match. Match.
ชี้ขึ้นไปเออ
Yes, okay, nice one. Good job, Marine and Tata.
เย้เย้เย้
ไฟวันทอ l k แอปเรียนออนไลน์ที่สามารถเรียนได้ทุกที่ทุกเวลา หลักสูตรเหมาะกับทุกช่วงวัย มีเกมให้เล่นเพื่อดึงดูดความสนใจเด็กๆในการเรียน มี เอ ไอ ที่ช่วยครูวิเคราะห์การออกเสียงและประเมินประสิทธิภาพในการเรียน สำหรับผู้ปกครองที่อยากให้ลูกฝึกพูดภาษาอังกฤษสามารถดาวน์โหลดแอป ไฟวันทอ l k ดาวน์โหลดฟรีทดลองเรียนฟรีได้เลย